สวัสดีท่านผู้ชม แฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ คลิปนี้ น่าจะเป็นพิเศษอีกคลิปหนึ่ง ของสวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก เขาบอกว่าไม่มีความสุขใดเท่ากับความสุขที่เราทำแล้วมีความพอใจในสิ่งที่เราทำแม่นบ่แม่นบ่พี่น้อง จักตะเด้อหนุ่มสาวก่อนแล้วแต่ใจเจ้านั่นละว่าสันผู้ลางคนเว้าพี่น้องนะครับ เมื่อนี้คลิปนี้ในขณะนี้นะครับกับผมอยู่ที่โคกหนองนาพอเพียงอนุสรณ์บัวคำเขืองสอนสมนึกนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะการขุดลอกคลองไส้ไก่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้ว เหลือเวลาอยู่ประมาณนะครับ2 เดือนกว่าๆก็จะครบ 1 ปีโคกหนองนาพอเพียงแห่งนี้ วันนี้คลิปนี้ก็เลยถือโอกาสนี้มาถ่ายทำคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมการเปลี่ยนแปลง และติดตามผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ได้ทำมา และท่านจะแปลกใจอยู่นิดหนึ่งนะครับ หลายๆคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปช็อตคลิปสั้นต่างๆนะครับท่านจะเห็นว่าคลิปนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากพอสมควรนะครับ นี่คือจงเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เหมาะสมอย่าอยู่จมกับความเคยชิน ว่าอย่างนั้นนะท่านผู้ชม <laughs> แต่ก่อนนี่เถียงนาน้อยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> อยู่ตรงกลางตรงนี้เนี่ยตรงข้ามกับต้นมะพร้าวแต่วันนี้นะครับถูกย้ายไปอยู่ข้างๆทางเข้านะครับ โคกหนองนาพอเพียงแห่งนี้แล้วท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> แล้วท่านผู้ชมจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าจะให้ครบ1 ปีเสียก่อนค่อยปฏิบัติการ แต่ว่าดูแล้วนะครับ เมื่อหลายท้องที่ได้เกี่ยวข้าว เก็บข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาปรับปรุง ตัดสินใจปรับปรุง แต่ก่อนคลองไส้ไก่เราจะยาวนะครับ เป็นรูปตัวยู นี่แหละครับ ตรงนี้ มานะครับ วันวานที่ผ่านมานะครับ ได้ทำการขุดคลองไส้ไก่ เข้ามาอีกนะครับเนี่ยอย่างท่านผู้ชมได้ชมในขณะนี้ หมาดๆใหม่ๆนะครับ ดินยังไม่แห้ง <laughs> น้ำนะครับ น้ำเดิม ขณะนี้น้ำกำลังซึมซาบเข้ามา สู่ระดับ ปกติที่มันน่าจะมีอยู่นะครับ ในขณะนี้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ 8 เดือน 8-9 เดือนที่ผ่านมา 8-9 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็มีแต่ ตัวนั้นท่านผู้ชมนะ เป็นคลองไส้ไก่ที่ใหญ่ที่สุด ยาวที่สุดนะครับ เพราะว่า พื้นที่โคกหนองนาแห่งนี้นะครับ เนื้อที่ ไร่2 งาน เป็นลักษณะ แบบผืนผ้า นะครับ ที่ทำครั้งแรก ก็เป็นคลองไส้ไก่ใหญ่ เป็นรูปตัว L ว่ากันอย่างนั้นนะครับ เป็นตัว L สองข้าง ทีนี้ก็จะกลายเป็น นะครับ อะไรล่ะ น่าจะเป็นตัว C <laughs> รวมกันแล้วน่าจะเป็นตัว C ท่านผู้ชม ตัว C ที่เป็นสี่เหลี่ยม <laughs> และมีช่องระหว่างกลางตรงนี้ ก็ พัฒนา ให้ท่านผู้ชมได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องของการตัดสินใจ ก็อยู่ที่ เรานะครับ พิจารณาความเหมาะสมความเป็นไปได้ ตลอดจน พิจารณาเรื่องของ ทรัพย์สิน <laughs> แต่ถ้าเป็นโรคทรัพย์จางหน่อยก็อยากยุ่งนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราเป็นคนมัชฌิมาปฏิปทาเป็นคนพอเพียงอยู่แล้วนะครับ พยายามเก็บออมหอมริบ เดือนละเล็กเดือนละน้อยนะครับ ได้มาเท่าไหร่พอประมาณก็ได้เวลาเราก็คิดมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข นะครับ ในสิ่งที่เราอยากจะทำ เมื่อทำเสร็จแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็น นะครับ เนี่ย <laughs> เถียงนาแตะกอนจะอยู่ตรงธงแดงๆนี่แหละครับ ตรงกลางนี่ เถียงนา นี่เราก็ย้ายไปอยู่ตรงนั้นนิดเดียว ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ย้ายไปอยู่ริมๆทางเข้าด้านนู้น ใกล้ๆกับป้าย โคกหนองนาพอเพียง นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นบรรยากาศ กลิ่นฟางน้องนางมาเจือนจากไป เมื่อไร กลิ่นฟางจะหวนคืนมา มาแล้วมาแล้วพี่น้อง นี่คือหนุ่มบ้านนอกคอกนาตัวจริงเสียงจริง <laughs> ได้ฟางนะครับเขาเกี่ยวข้าวแล้วก็ เอาฟางมาทำ เป็นกองฟาง <laughs> อะไรนะ พบรักที่กองฟางบ่ <laughs> คุณไรอันคุณไรอัน นะครับ เป็นกองฟาง ซึ่งตรงกลางๆตรงนี้นะครับก็แต่ก่อนจะเป็นที่ติดกันนะครับเนี่ย พอเรามาขุดคลองไส้ไก่นะครับก็จะแบ่งเป็นตรงกลางนี้นะครับมีส่วน ซึ่งเราก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้อยู่ นะครับ ดินบริเวณนี้นะครับ อยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมว่า เป็นลักษณะดินที่เป็นดินด่านดิน ทรายดินหิน และก็ดิน เค็มนะครับผสมผสานกัน นะครับเป็นร่องๆเป็นจุดๆท่านผู้ชมสามารถนะครับ ดูได้ลักษณะของดินเนี่ยเห็น นะครับเขาขุดคลองไส้ไก่ลักษณะ slope เหมือนกับขุด คลองส่งน้ำชลประทานนั่นแหละท่านผู้ชม นะครับ ลึกสุดก็ประมาณเกือบ3เมตร2เมตรครึ่งถึง3เมตร นะครับพื้นของเขากว้างประมาณพอดีกับ รถแมคโคร นะครับลักษณะเป็นรถแมคโครรุ่นกลาง เป็นรถแมคโครที่มาขุดโคกหนองนาครั้งแรกนั่นแหละท่านผู้ชม <laughs> แล้วเขาก็ทำ slope ลงมานะครับเนี่ย เพราะเรามีประสบการณ์ ครั้งแรกท่านผู้ชม เรื่องของ ดินพัง ดินถล่มทลาย <laughs> เนี่ยนะครับจะให้ดูของเดิม นี่คือของเดิมนะครับ